ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไรฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะเยี่ยม ใช่แล้วมีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย ฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลย โอ้ใช่แล้วฉันสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้เธอกำลังทำอะไรเนะ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ อ๋อมันมีทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาละเดี๋ยวเราก็รู้กัน โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจแต่รู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่รู้เขาไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ ไม่ ก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่เอมม่าลองดูสิ โอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู กลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริง แค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลย แต่อร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกัน ปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกัน แต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อย ไปขอเอมม่าสิ นี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยที นี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อน นี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้น เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกัน โอเคไหม โอ้ไม่นะ มันเริ่มจะเผ็ดแล้ว ขอน้ำด้วย เอาไปสิ เอาไปสิ เอาของฉัน ไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตาย พอกันที เอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่ว ขอบคุณนะ จูเลียกินแล้ว ฉันเหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้ มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วย หลบเร็ว ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ อะไรนะ ว้าว มันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วย เจ๋ง พวกเธออ๋อก็นะ ช่างเถอะ 1 2 3แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้ว ฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามาก ฉันเหมือนกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตาย ฉันทำมันเจ๊งแล้ว พวกเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลย เอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วย มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้ว ถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก ฉันกลืนมันไม่ลง ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้คนโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย ใครอยากกดปุ่มเป็นคนแรก เอมม่า เธอก่อน ฉันนั่งอยู่ในกล่องสีน้ำเงิน หวังว่าปุ่มสีน้ำเงินจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ Oh my god เอมม่าเสียใจด้วย แต่เธอต้องจัดการกับตีนไก่จำนวนมาก มันทั้งเมือกแล้วก็น่าขยะแขยง ฉันเคยเห็นมันในภาพยนตร์สยองขวัญเท่านั้นแหละ เอมม่าโทษทีนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฮะเอ้ย แล้วฉันจะเอาตีนไก่ไปทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเหรอ ก็กินไง กินเหรอ นี่มันคือฝันร้ายชัดๆ ไม่มีอะไรก็น่าขยะแขยงไปกว่านี้แล้ว เอ้ย แค่ดูก็อยากจะอ้วกแล้ว ได้เวลาดำเนิน challenge ต่อไป
Okay.
เอมม่าโชคร้ายเพราะปุ่มสีน้ำเงิน บางทีฉันอาจโชคดีกว่า ใช่แล้วล่ะมิรันดายินดีด้วยเธอได้เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่แล้วก็อร่อยมากๆ ฉันก็ไม่ปฏิเสธความอร่อยแบบนี้เหมือนกัน
Okay.
กินให้อร่อยนะ โอ้โหเจ๋งจังเลยจะได้กินมื้อเที่ยงแสนอร่อยแล้ว อะไรจะมีความสุขเท่านี้ล่ะขอบคุณมากนะคนผู้จัดเบอร์เกอร์อร่อยจนหยุดกินไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมดเลย ช่างเรื่องน้ำหนักฉันสวยมากๆอยู่แล้วล่ะ โอ้ยอร่อยจัง นี่มันวิเศษไปเลย มันทั้งนุ่มและก็ชุ่มฉ่ำ อ๋อดูเหมือนฉันไม่ควรกินหมดในครั้งเดียวตอนนี้ฉันแทบขยับไม่ได้อะ ในที่สุดฉันคิดออกแล้วว่าทำยังไงกับตีนไก่ดี ฉันได้ยินมาว่ามันใช้ปรุงน้ำยาของแม่มดได้นั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำแหละ ฉันว่าฉันดูเหมือนแม่มดมากเลย ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงแล้วเหลือแค่ต้องทดสอบว่าน้ำยาของฉันใช้ได้ผลไหม มันออกมาสุดยอดมากต้องไปทดลองกันแล้ว คุณผู้จัดจะเป็นหนูทดลองที่ยอดเยี่ยม
Yummy.
โอ้แก้วน้ำหลังจากกินเบอร์เกอร์ฉันก็หิวน้ำมากๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมแก้วมันใหญ่จังหรือว่าฉันเองที่ตัวเล็ก
No!
ดูเหมือนจะได้ผลแล้วสมน้ำหน้าคนผู้จัด จะได้รู้สึกว่าโยนไก่ใส่ฉันจะเป็นยังไง
No, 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 please!
เธอทำอะไรลงไปเนี่ยทำให้ฉันเป็นเหมือนเดิมนะฉันไม่อยากตัวเล็ก แต่ฉันอยากผอม
Oh my god.
แล้วเงียบทำไมอยู่ล่ะ เธอต้องการน้ำยาของฉันจริงๆนะ เย้ตอนนี้ฉันกลับมาผอมสวยอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะเอมม่า ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เอมม่าเธอ ครั้งนี้ฉันเลือกปุ่มสีแดง เยี่ยมมากเพราะมันซ่อนแยมสตรอเบอรี่สีแดงแบบเดียวกันไว้อยู่ ทุกคนในโลกชอบแยมเพราะมันหวานและก็อร่อยมากๆ เอมม่าปิดหัวไว้แยมกำลังมาแล้ว ฮะอะไรกันเนี่ย เหมือนเป็นอะไรที่อร่อยอร่อยมากๆมันคือแยมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมากๆเลย รู้ไหมว่าอะไรเจ๋งยิ่งกว่าแยมสตรอเบอรี่ไงในแยมมีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็อร่อยมากๆต้องกินแล้ว อร่อยมากเลยล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วนะ ดีใจด้วยนะเอมม่า มิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว ครั้งที่แล้วฉันโชคดีเพราะปุ่มสีน้ำเงินหวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีอีกครั้ง มิรันดาครั้งนี้เธอได้รับของกินจากลิงนั่นก็คือกล้วย หวังว่าเธอจะชอบกินนะ มันอร่อยมาก แค่นี้เองเหรอกล้วยลูกเดียวฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สินะ แน่นอนแค่กล้วยลูกเดียวจะไปพอได้ยังไงต้องมีเยอะๆสิ มีเยอะเกินไปแล้วออสไอ ระวังหน่อยสิฉันปวดหัวนะ ตอนนี้ฉันสามารถกินกล้วยได้แล้ว แต่นั่นยังไม่หมดนะฉันลืมกล้วยลูกสุดท้ายไปเลย เอ้ยระวังด้วยเจ็บนะ แต่ฉันมาบ่นอะไรอยู่ถึงเวลากินกล้วยกันแล้ว นี่ระวังบ้างสิ มิรันดานี่ไม่ใช่ถังขยะนะ โยนเปลือกไปที่อื่นสิ พอกันที ฉันทนเปลือกไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ยืน โอ้ย ดีนะที่ยังไม่ถึงกล่องของเอมม่า โอ้ ตอนนี้เอมม่ากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วใช่ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัวโอ้ย เอ้า
Oh my god.
ดูเหมือนมุกเด็ดกับสตรอเบอรี่จะได้ผลดีเยี่ยม รอบนี้เริ่มที่มิรันดา อยากรู้จังว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังปุ่มสีเหลือง เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเท่าไร ที่ซ่อนอยู่มันก็คือน้ำผึ้งสดและก็หวานมาก ก่อนอื่นฉันจะลอง อร่อยมากๆมิรันดาไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหนียวมากๆเลยแล้วก็เลอะเทอะด้วย มันไหลไปทั่วตัวฉันแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันคือน้ำผึ้ง นั่นก็เจ๋งสิ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันผึ้งก็ชอบเหมือนกัน มันมากันแล้วหยุดนะออกไป ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับผึ้ง แปลกจังมิรันดากดปุ่มอีกแล้ว แต่ฉันไม่มีปัญหาที่เทสำลีลงไปนะ มิรันดาต้องการมากกว่าแค่สำลีเธอเอาบะหมี่ด้วย ยังไม่พออีกเหรอ หมายความว่าเธอต้องการนมเพิ่ม เอาล่ะมิรันดาได้เวลารับรางวัลของเธอแล้ว มันคืออะไรเนี่ย ฉันได้รับน้ำผึ้งต่างหากทำไมมีสิ่งแปลกๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ฉันแทบจะเลียน้ำผึ้งไม่ได้ เพราะมีน้ำผึ้งแล้วก็ทั้งเส้นแล้วก็สาลีติดไปหมด ยังมีมากกว่านั้นปิดท้ายด้วยนม
Come on!
ให้ตายเถอะยังมีนมอีก ดูเหมือนเพิ่งจะทำพิษฉันซะแล้ว ฉันไม่มีแม้แต่แรงทำความสะอาดตัวเอง เพราะงั้นฉันจะไปทำ challenge ต่อ เอมม่าได้เวลากดปุ่ม หวังว่าสีแดงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้โอเธอไม่ควรเลือกมันเลยเพราะตอนนี้ กุ้งเป็นๆมากมายตกใส่หัวเธอ พวกมันน่ากลัวมากเอ้ย ก็มันยังสร้างความเจ็บปวดให้ฉันได้อีกด้วย เอมม่าโทษทีนะ แต่นี่คือกฎของเรา ฮะ เอาพวกมันออกไปนะ ทำไมมันขยับได้อ้ายมันคือฝันร้าย ฉันกลัว มันอยู่บนตัวฉันหมดแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย พวกมันจะกินฉัน ฮะ มันคือกุ้งเป็นๆแล้วก็น่ากลัว ช่วยด้วยนะ ช่วยฉันด้วย ฉันกลัว เอามันออกไป แย่ ฉันกลัว อะไรกันเนี่ย ไม่เคยมีใครออกจากกล่องได้มาก่อนเลย เห็นได้ชัดว่ากุ้งน่ากลัวจริงๆ เอมม่าเธอจะเป็นคนแรกที่กดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไปกันเลย นี่เลิกนอนได้แล้ว ถึงเวลาของ challenge เริ่มแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะกดปุ่มสีน้ำเงิน โชคไม่ดีเลย ตอนนี้ฉันต้องทิ้งสาหร่ายเหม็นๆใส่เธอ เฮ้กลิ่นเหมือนหนองน้ำ ตอนนี้ฉันก็ได้กินแบบนั้นเหมือนกันนะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันไม่ได้เอาน้ำหอมมาด้วย ให้ตายน่าขยะแขยงจริงๆ เหม็นมาก แย่จริงๆ มิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว งั้นฉันจะเลือกสีเหลือง ดูเหมือนตอนนี้ฉันต้องเอาของอะไรที่เก่าๆให้กับเธอ ต้องหาให้เจอก่อน เจอแล้ว ไม่ใช่ มิรันดาได้รับตะเกียงโบราณ ที่ตามตำนานเล่าว่ามีเจนนี่อาศัยอยู่ อ๋อ หมายความว่าเขาจะทำให้ฉันสมปรารถนาได้ แค่ต้องถูตะเกียงก่อน ใช่แล้วแบบนี้แหละมาลองกัน โอ้โห มีจินนี่จริงๆด้วย
Holy moly!
ฉันจะให้พร3ข้อกับเธอมิรันดา
All right, all right,
มาเริ่มจากเงินกัน ได้เลย
What?
มันต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้ฉันรวยมาก เงินมหาศาล
Awesome!
แบบนี้ไม่ได้นะฉันก็อยากทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงเหมือนกัน เอาตะเกียงมาให้ฉัน เอามา มันเป็นของฉัน อะไรกันเนี่ย มันดูเหมือนตะเกียงอลาดินเลย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย มันคือตะเกียงของฉันนะ จินนี่ก็ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ช่วยฉันด้วย ดูสิ่งที่เขาทำกับฉันสิ ตอนนี้ฉันเหม็นมาก
Okay.
เห็นแล้วล่ะมีแค่ทางเดียว เธอต้องกลายเป็นนางเงือก
Uh-oh!
อะไรกันเนี่ย หางมาจากไหน ฉันไม่ใช่นางเงือกนะ จินนี่ไปไหนแล้ว กลับมา ฉันไม่ต้องการหางปลา ช่วยฉันด้วย พระเจ้าปรากฏว่าจินนี่ไม่ได้ใจดีเสมอไป ยังดีที่เขาให้เงินฉันมากมาย โชคดีจัง